สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปวชิราวุธวิทยาลัยในการนี้ทรงวางพานพุ่มและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกกรรมการอำนวยการวชิราวุธวิทยาลัยนำคณะกรรมการอำนวยการวชิราวุธวิทยาลัยผู้บังคับการครูอาจารย์บุคลากรและนักเรียนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลถวายตัวและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายครุยองค์บรมราชูปถัมภก จากนั้นเสด็จเข้าสู่หอประชุมวชิราวุธวิทยาลัยพระราชทานโล่เข็มเพชรและเสื้อครุยแก่อาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่และทำการสอนสนองพระเดชพระคุณครบตามกำหนดเวลาและพระราชทานประกาศนียบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาประจำปี 2558 จำนวน 78 คนและทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดีรวม 69 ทุนตลอดจนรางวัลชนะเลิศกีฬา 7 รางวัล โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทเพื่อเป็นสิริมงคลและหลักการดำเนินชีวิตความว่าได้ทราบว่าวชิราวุธวิทยาลัยได้พัฒนาการเรียนการสอนให้ก้าวหน้าขึ้นเป็นอันมาก ขอชมเชยผู้บริหารคณะครูและบุคลากรที่ได้ทำงานด้วยความตั้งใจจริงจนมีผลดีเป็นที่ประจักษ์ทั้งขอแสดงความชื่นชมกับผู้สำเร็จการศึกษาตลอดจนผู้ได้รับทุนและรางวัลทุกคน การจัดการศึกษาของวชิราวุธวิทยาลัยนับว่าสมบูรณ์ครบถ้วนทุกด้านเพราะนอกจากจะอบรมสั่งสอนนักเรียนให้มีความรู้มีความคิดจิตใจและความประพฤติปฏิบัติที่ดีแล้วยังสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพื่อเพิ่มพูนทักษะความสามารถและประสบการณ์ด้วย กล่าวได้ว่าผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนแห่งนี้ได้รับการฝึกฝนอบรมให้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความรู้ความสามารถและคุณธรรมความประพฤติอย่างที่เรียกว่าเป็นทั้งคนเก่งและคนดีได้ ภายหลังพระราชทานพระบรมราโชวาทนักเรียนได้ร้องเพลง Graduate Song Goodbye และเพลงอีก 40 ปี จากนั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ร่วมกันเข็นรถยนต์พระที่นั่งส่งเสด็จ อันเป็นประเพณีที่เริ่มมาตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประจักษ์ในความจงรักภักดีของนักเรียนจึงมีพระราชดำริให้โรงเรียนรักษาธรรมเนียมนี้ไว้จวบจนปัจจุบัน ในเวลาต่อมาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทดังนี้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนำตุลาการทหารสูงสุด ตุลาการศาลทหารกลาง และตุลาการพระธรรมนูญศาลทหารขั้นต้น ตุลาการพระธรรมนูญศาลทหารกรุงเทพรวม 184 คน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ นายทหารสัญญาบัตรร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
หน้าที่ของศาลทหาร ตุลาการ ศาลทหาร ก็มีระบุไว้แล้วใน กฎหมาย แต่ทหารนั้นเป็นผู้ที่ ได้ รับการ ฝึกฝน และมีการจัดตั้ง เป็นระเบียบเรียบร้อย อยู่แล้วทางทฤษฎี มนุษย์เราก็สามารถจะ ทำความผิดได้ หรือมีความผิดเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะอาญาทหาร หรือวินัยทหาร ก็ต้องมีการรักษา มีการให้ความยุติธรรมและมีการแก้ไข ในการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องของผู้กระทำความผิด เพราะฉะนั้น การอำนวยการยุติธรรม ขั้นตอนที่ถูกต้อง ก็ต้องอาศัย ความรู้ ความสามารถในด้านกฎหมายตลอดจนมีความเข้าใจ ใน ชีวิต ในสังคม หรือในอุดมการณ์ของชาติ เพราะว่า กฎหมายนั้นใช้ให้ถูกก็ดีใช้ให้ไม่ถูกมันก็เสียมาก เพราะฉะนั้นท่านเป็นผู้มีความรู้มีความสามารถมีวุฒิภาวะแล้ว ก็ย่อม พิจารณาออกว่า อะไรควรอะไรไม่ควร
นายปัญชัยสิงห์สัจเทพนายกสมาคมศรีคุรุสิงห์สภานำคณะกรรมการจัดงานเดินวิ่งการกุศลไทยซิกครั้งที่ 21 และครั้งที่ 22 เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวีรพลตั้งสุวรรณประธานศาลฎีกานำผู้พิพากษาประจำศาล 85 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่นายอธิคมอินทุภูมิเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมนางปิยนุชมโนรังสรรค์เลขาธิการประธานศาลฎีกาและนายสราวุธเบญจกุลรองเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วยโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสแก่คณะผู้พิพากษาประจำศาล
คำปฏิญาณนั้น คือคำปฏิญาณที่ได้กล่าวมา สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ครอบคลุมหน้าที่ และจรรยาบรรณของผู้พิพากษา ถ้าเผื่อได้นำคำปฏิญาณนั้นไปพิจารณา ทำความเข้าใจให้ลึกซึ้ง ก็จะเป็นแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้อง เพราะหน้าที่ของเราคือ อำนวยความยุติธรรมและ ความเป็นธรรมตลอดจนความสุข ให้แก่ประชาชน อันกฎหมายนั้น ผู้ใดศึกษา ก็ย่อมศึกษาได้ แต่ข้อที่ จะท้าทายก็คือนำกฎหมาย ไปใช้ให้ถูกต้อง เป็นธรรม เหมาะแก่โอกาสเหมาะแก่กาลเทศะ ด้วยความเที่ยงตรง ก็ขออวยพรให้ท่าน มีกำลังใจกำลังปัญญาที่จะปฏิบัติหน้าที่ ตามที่ได้กล่าวปฏิญาณไว้ และ เมื่อปฏิบัติหน้าที่ไป มีประสบการณ์ เพิ่ม ได้เห็นอะไรต่างๆ ทฤษฎี ที่ได้เรียนหรือที่ได้เห็นก็จะ เกิดภาพที่ แจ่มชัดในการ ใช้วิจารณญาณต่างๆในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปก็ขอให้มีความโชคดี และปฏิบัติหน้าที่ ได้ ทุกประการ
หน่วยงานต่างๆร่วมเป็นเจ้าภาพบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช การบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีหน่วยงานร่วมเป็นเจ้าภาพวันละ4รอบรอบละ 11 หน่วยงานอาทิสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตสุโขทัย ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทย ชุมนุมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยจำกัด สหกรณ์ออมทรัพย์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจำกัด ชุมนุมสหกรณ์นมไทยเดนมาร์กจำกัด โรงเรียนสยามคอมพิวเตอร์และภาษาวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจ และวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี ตลอดจนอบต.อบจ.และเทศบาลต่างๆ สมาคมบริษัทหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ สภายุวพุทธิกะสมาคมแห่งชาติ ขณะที่ประชาชนจากจังหวัดต่างๆ เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่อง โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรวมทั้งพระสงฆ์และนักเรียนชาวเขาโรงเรียนบ้านห้วยตองอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นโรงเรียนในกองทุนการศึกษาพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้รับพระราชทานทั้งทุนการศึกษาบ้านพักครูและอุปกรณ์การเรียนอบจ.สุราษฎร์ธานีร่วมกับสถาบันสารสนเทศ ทรัพยากรน้ำและการเกษตร จัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำ แก้ไขปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง และสร้างเครือข่ายเพื่อสนองพระราชดำริ ส่วนเกษตรกรโคนมวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ได้น้อมนำแนวพระราชดำริมาจัดการบริหาร ช่วยให้สมาชิกได้ขายน้ำนมในราคามาตรฐาน มีเงินปันผลทุกปีจากหุ้นสหกรณ์ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่งความสุขสวัสดีค่ะ